เหตุการณ์รศ. 112เนี่ยทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยถึงขั้นที่เรียกว่า จะสละพระชนชีพ เหรียญรัชฎาภิเษกมาลาจึงเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าผลิตขึ้นมาช่วงที่สยามประเทศเนี่ยรอดปลอดภัยจากการตกเป็นอาณานิคม ของต่างชาติ เหรียญรัชฎาภิเษกเรียกอย่างลำลองว่าเหรียญเปลือย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาขึ้นในคราวพระราชพิธีรัชฎาภิเษกคือการครองสิริราชสมบัติครบ 25 ปี โดยพระราชพิธีเนี่ย จะแบ่งเป็น2ช่วง ช่วงแรกเนี่ย จัดขึ้นที่พระราชวังบางปะอินระหว่างวันที่ 30 กันยายนถึงวันที่2 ตุลาคมพุทธศักราช 2436 มี การบำเพ็ญพระราชกุศลถวาย พระบรมมหากษัตริย์ ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยานะฮะเป็นราชธานีจำนวน 39 พระองค์นะฮะ แล้วก็กะเกณฑ์พระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางเนี่ย จัดทำลับแลไฟ แล้วก็มีการประกวดประขันกันนะฮะทั้งหมด 39 ลับแล ในช่วงที่2ของพระราชพิธีรัชฎาภิเษกเนี่ยจัดทำขึ้นที่กรุงเทพนะครับ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2436 ในพระราชพิธีที่กรุงเทพเนี่ย มีการแจกขันน้ำมีเชิง แล้วมีอักษรพระนามย่อจจจ กำกับอยู่พร้อมกับเลข 87-112 แล้วก็ แจกเฉพาะประชาชน ก็ทรงใช้เวลาเตรียมงานเนี่ยนาน โดยเริ่มตั้งแต่เมื่อรศ. 109 มีการสังคายนาพระไตรปิฎกก็พิมพ์ขึ้นมานะฮะสุดท้ายเนี่ยในพุทธศักราช 2436 หรือรศ. 112 เนี่ยก็ได้จัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเนี่ยขึ้นมาจำนวน 1,000 ชุดแต่ละชุดเนี่ยมีหนังสือ 39 เล่ม ในการพระราชพิธีรัชฎาภิเษกครั้งนี้เนี่ย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระทัยที่จะ ทำการให้ ใหญ่โตเฉลิมฉลอง แต่สุดท้ายแล้วก็มีเรื่องที่สะดุดลง จากเหตุการณ์รศ. 112 มี เรื่องกระทบกระทั่งกันกับ ประเทศฝรั่งเศส ซึ่ง ได้ส่งเรือมาปิดปากแม่น้ำเจ้าพระยา จำนวน3ลำ เหตุการณ์รศ. 112เนี่ยทำให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ทรงพระประชวรแล้วก็ทรงมี พระพลานามัย ไม่ดีเลย ได้เสด็จ ไปประทับที่พระราชวังบางปะอินพระพลานามัยก็ทรุดลงนะฮะ ถึงขั้นที่เรียกว่า จะสละพระชนชีพ ก็มีพระราชพินัยกรรม เกิดขึ้นที่จะ ระบุว่าจะไม่มีชีวิตอยู่ละ ฉันจะอุทิศชีวิตเพื่อจะปกป้องราชอาณาเขตสยามให้ได้นะฮะเป็นที่ สะเทือนใจ เพราะฉะนั้นเหรียญรัชฎาภิเษกมาลาหรือเหรียญเปลือยเนี่ย จึงเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าเพราะเป็นเหรียญที่ ผลิตขึ้นมา แล้วเป็นช่วงที่ สยามประเทศเนี่ย แคล้วคลาด รอดปลอดภัยจากการตกเป็นอาณานิคม ของต่างชาติ เหรียญเปลือย ที่เราเรียกกันอย่างลำลองหรือว่าเหรียญรัชฎาภิเษกมาลาเนี่ย เป็นเหรียญกลมนะฮะมีเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด1นิ้ว ด้านหน้ามีพระบรมรูปรัชกาลที่5ผินพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายของตัวเรานะฮะมีอักษร ริมขอบเหรียญเขียนว่า สมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้านล่างของพระบรมรูปมีอักษรเขียนว่าบรมราชาธิราชส่วนด้านหลังของเหรียญนะฮะ มีอักษรอยู่ตรงกลางเขียนว่าที่ระลึกการพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 25 ปีวันที่ 1 ตุลาคมรัตนโกสินทร์ 112 โดยมีช่อดอกไม้ล้อมรอบมีหูห้อยกับแพรแถบสีชมพูขอบขาวเป็นเหรียญเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประเภทหนึ่ง ใช้ประดับหน้าอกด้านซ้ายของเสื้อแบ่งเป็น2อย่างด้วยกันคือ 1. เหรียญมีหูพร้อมแพรแถบซึ่งจะพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการฝ่ายหน้า 2. เหรียญไม่มีหูซึ่งจะพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทฝ่ายในทั้งนี้ผู้ได้รับพระราชทานทั้งสองประเภทนี้จะต้องลงชื่อ ลงทะเบียนอยู่ในสมุดของกระทรวงมุรธาธร เหรียญทั้งสองประเภทนี้เป็นเหรียญ เนื้อเงิน แต่ก็มีเหรียญที่เรา พบเห็นบ้างแต่ไม่มากนักก็คือเหรียญเนื้อทองแดงเข้าใจว่าเหรียญเนื้อทองแดงเนี่ย จะพระราชทานให้แก่พระภิกษุที่มีส่วนร่วมในการสังคายนาพระไตรปิฎกในตอนแรกๆเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นผู้ออกแบบนะฮะทุกคนก็เดาไปว่าต้องเป็นสมเด็จครูแต่ในช่วงพ.ศ. 2436 เนี่ย สมเด็จครูก็ยังไม่มีหลักฐานว่าทรงแสดงฝีมือในการออกแบบนะฮะไปได้เอกสารสำคัญก็คือว่าหม่อมเจ้าประวิตรชุมสายเป็นผู้ออกแบบเหรียญนี้ซึ่งปรากฏชัดเจนอยู่ในหนังสือที่ระลึกงานพระศพของหม่อมเจ้าประวิตรเองนะฮะเมื่อพุทธศักราช 2469 มาที่จำนวนเหรียญว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะทรงพระราชดำรัสสั่งเหรียญมาจำนวนเท่าไหร่นะฮะในหลักฐาน ที่สำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติเนี่ยปรากฏเป็นใบเสร็จรับเงินที่ห้างเบนสัน วางบิน ว่าได้ผลิตเหรียญส่งมาแล้ว จำนวนคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็น ชนิดมีหูนะฮะเนื้อเงินเนี่ยจำนวน 5,000 เหรียญ และเหรียญไม่มีหูนะฮะจำนวน 1,000 เหรียญ แล้วก็เหรียญ ทองแดงนะฮะทองแดงนี่ก็ไม่มีหูนะฮะจำนวน700เหรียญ และที่ไม่สามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นประเภทมีหูหรือไม่มีหูนะ อีกจำนวน 4,000 เหรียญรวมกัน คร่าวๆเนี่ยก็ประมาณ 10,000 กับ 700 เหรียญ อันหนึ่ง ก็มีเหรียญที่ระลึกอีกชนิดหนึ่งที่ออกมาในพระราชพิธีรัชดาภิเษกนะฮะเป็นเหรียญกลม ด้านหน้าเนี่ยเป็น พระปรมาภิไธยจุฬาลงกรณ์นะฮะ อยู่ในโบ แล้วก็ข้างบนเหนือจุฬาลงกรณ์เนี่ยเป็นพระมหาพิชัยมงกุฎนะฮะส่วนด้านหลังเนี่ยมีอักษรข้อความเนี่ยที่ระลึกการพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 25 ปี วันที่ 1 ตุลาคม รัตนโกสินทร์ศก 112 นะเป็น เหรียญที่ปรากฏ หลักฐานว่ามีอยู่จริงแล้วมีการจัดแสดงเหรียญดังกล่าวนะฮะเป็น เหรียญเนื้อเงินจำนวน2เหรียญที่ พิพิธภัณฑ์กษาปตยานุรักษ์ กรมธนารักษ์ที่ถนนเจ้าฟ้า เหรียญรัชฎาภิเษกมาลาเนี่ยหรือเหรียญเปลือยที่เราเรียกกันอย่างลำลองเนี่ย เป็นเหรียญที่ทรงคุณค่ายิ่ง เป็นเหรียญที่แสดงให้เห็นพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์พระองค์สำคัญของเรานะฮะก็คือ รัชกาลที่ 5 ที่ทำให้ประเทศสยามเนี่ย แคล้วคลาดปลอดภัยจาก การตกเป็นอาณานิคมการตกเป็นเมืองขึ้นของ ชาติยุโรป จึง เห็นว่าเป็นเหรียญแห่งความแคล้วคลาดปลอดภัย